Hello กับสวัสดีทุกคนด้วยอยู่ผม Feckter วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอัปเดตของ JoJo BLOX ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> มันอัปเดต The Emperor ที่เคยมีการแบบแจกจ่ายกันมาแล้วกลับมาเนาะแล้วก็ Six Piston เนาะ โอเค Six Piston ผม bug อยู่ผมเลยเอารีวิวไม่ได้ก็ต้องเอา นั่นแหละคลิปที่แล้วมารีวิวด้วย นะเดี๋ยวผมThe Emperor เนี่ยสามารถซื้อได้ในร้านค้าด้วยราคา120เอ้ย110 ล้าน K เนาะ เอ้ยว้ายไม่ใช่ 120K เออ ก็คือ 120,000 เยนนั่นแหละ โอเค ส่วน Six Piston เนี่ยไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้ สามารถซื้อได้แค่ Robux 399 เนาะ โอเคนะ ก็ตีไปเงินไทยก็ประมาณ400 Robux นั่นแหละ เออ เซตหนึ่งเนาะ ไป เอามารีวิว The Emperor กันก่อนเนาะ ไป บูมมานี่ จึ๊บ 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 อันนี้ดู stat ผมก่อนนะ จะเป็น power ที่ตันแล้วนะ2,998 damage ปกติยิงธรรมดาอยู่ที่ 2,055 เนาะหรือ 2,066 นั่นแหละ โอเคมา passive ของ The Emperor ก็คือการที่ว่ายิงยังไงก็โดนศัตรูเนาะนี่อย่างเช่นผมจิ้มที่พื้นเนาะ อ่ะเห็นไหมเด้งมันโดนศัตรู ไม่ว่าผมจะยิงไปไหนก็โดนศัตรูครับ เห็นไหมยิงไงก็โดน
โดนตาโลกสาก็ยังโดนเลย
เนี่ยเห็นไหม <laughs> ยิงไงก็โดนครับ โอเคไป
โดน
skill Q ของ The Emperor จะอยู่ที่เลเวล20ของ Mastery เนาะผมขอเรียก Mastery แล้วกันนะ skill Q เป็นการยิงออกไป 3 นัดนะฮะ นี่1 2 3เห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้กดเองนะเดี๋ยว skill Q โอ้ย <laughs> ยิงธรรมดาช้ามาก ข้อดีของ The Emperor ก็คือการ ไม่ต้อง reload กระสุนเหมือน Six Piston เนาะไป ต่อไปเป็นรีวิวของ Six Piston ไปพ่อหนุ่ม อ่ะ ยิงไป damage ธรรมดาอยู่ที่เท่าไหร่ 1,498เนาะ อันนี้คือ stat ยังไม่เต็มเนาะ
ใช่
ยิงก่อน
แต่ไม่ได้สแตนเต็มนะ
แต่ว่า stat เขาเต็ม โอเค โอเคไป เอาไว้นี่ก็ขยันตามกูเนาะ โอเค
บอก
ต่อไปเอา skill Q สิ เรื่อง Six Piston เนี่ยเขาจะมีกระสุนให้6นัดนะฮะ เวลาจะ reload ก็ต้องกด skill R เนาะ ไป
คิว
ใช้ skill Q ก่อนเลย skill Q จะเป็นการยิงล็อกเป้าเนาะ คล้ายๆ The Emperor ที่ว่าจะยิงตัวไหนก็โดน แต่ Six Piston เนี่ยเป็นการแบบ ยังไงอะ
เด้ง
เป็นการแบบปรับให้คล้ายๆ Emperor นะฮะ กด skill Q ปุ๊บก็จะเป็นการยิงแล้วก็ยิงไงก็โดนนะเห็นไหมอย่างนั้นนะ โอเค
QE คือการ reload เร็วที่แบบ
ใช่ skill E คือการ reload ใน
ทีเดียว
mag ทีเดียวอย่างเช่นแบบว่ามี mag เหลือ0นัดอะแล้วต้อง reload แต่ว่าถ้ากด skill E ครั้งหนึ่งก็จะ reload ให้เต็ม mag เลย นี่อะ ยิงอันนี้ไม่ต้องอะไรมากเนาะ ต่อไปเป็น skill สุดท้าย skill F ครับ อ่ะยิงโชว์พ่อหนุ่ม มีการยิงออกไปนัด6นัดใช่ปะหรือกี่นัดอะ
ยิงออกไปนัดหนึ่งอะแต่ถ้าแบบกด F แล้วมันยิงหลายๆนัดมันก็จะโดนไปเลย
นั่นแหละฮะเป็นการยิงออกไปแบบ แค่ล็อกเป้าเออนั่นแหละ เรื่องพวก Stand แบบ The Emperor Six Pistol เนี่ยจะเป็นการเน้นยิงแบบ ล็อกเป้ามากกว่าเนาะ Stand ของ The Emperor เนี่ยไม่ใช่ดิ The Emperor เนี่ยจะอยู่ที่แบบ rare ส่วนของ Six Pistol จะอยู่ที่ epic เนาะก็ต่างกันอยู่ระดับหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามแชร์ให้ด้วยนะครับผมมากครับ ไปละ ไปไอ้หนุ่ม